สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เอฟ ซี ไปใส่หมดนอกมือนี้
เขาก็เลยบอกเขาบอกแม่
เงียบเงียบ
ว่า
อืม
สูตรเอ้า มันคือหูเอากับแม่เขาบอกเอ้า
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้า สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งสองสามมาก่อนเพื่อนเลยขอบคุณนะคะ
สนใจปะอ้ายสนใจนะ
สนใจเลย
เดี๋ยวไปเก็บเงินก่อน
ขอบคุณนะคะที่มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ
เอาเอาคุณเอาวางกับพื้นแล้วคลุมเลย
เออเอาเอาไม้วางแล้วก็เรียงก้อนลงไปนี่
อ๋อ
ไม่ได้ยากหลาย
แล้ว
ขอบคุณ
เลยซื้อ
ก็เห็ด
ค่ะ
เองเนาะ
นางกิน
ขอบคุณทุกคนนะ
ได้ไหม
เอา
คะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
แล้วก็เอาไว้ให้มันถูกแดดถูกฝนถูกก็เอาไว้ในของบ้านเจ้านี่
โอ้วันนี้นะยาย
มัน
ไลฟ์ตอนกินข้าวไม่มีคนดูเลย
ไหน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 
ยายก็เลยขี้เกียจไลฟ์
อันนี้หนูไว้ตรงห้องครัวหนู
บอก อยู่ข้างๆไอ้คนใหญ่ๆ
เงียบมาก ไปกินข้าวมาเนาะไลฟ์แล้วไม่มีคนดู
เป็นของคนเทศบาลเลย
เดี๋ยวอันนี้หนูขายตอนเช้าก็มีหมดแล้ว
ยายก็เลยลงไลฟ์เลย
โอเคนะหนูก็เอาของรอบแล้วไง
เออนะ
โอ้
เห็นไหมนี่
ย
นี่หนูเอาผ้าขนหนูคลุมให้มันของนั้นมันร้อนเออนี่หนูทดลองมาซื้อสิบก้อน
อ๋อผ้าขนหนูคลุม อันนี้ออกแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมรชาแนลจ้า
ออกนี่เราลอกแล้ว เออเอาน้ำเช้าเย็นเองก็เห็น
อ๋อนี่ข้างๆเลยบอก
เออหนูเอาไว้ตรงข้างครัวหนู
เข้ามาหลายๆในเด้อ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะแต่เผื่อเอฟซีดวง
เอาไปมาซื้อสิบก้อนคุณเอาไปเห็นแล้ว
อันนี้สิบก้อน
ดีนะคะเผื่อมีโชคนะคะ
เอออันนี้ทดลองดูคนไม่ออกนี่ลูกว่าวันนี้ก็ออกสิบเห็ดดูอันนี้สิบเห็ดไม่ออกนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
อื
มันโอเคนะ
มเออ เห็ดนางฟ้าภูฐาน
เออ เห็ดขอนก็มี
นี่แหละเห็ดนางฟ้าแหละเอามา
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เอาไปต้มยำได้
เออโอเคต้มยำแซ่บนะนี่
นะคะเอฟซีนะคะ ก็ใส่ให้
ออก
ถ้าเยอะนี่ได้ขายได้หรอ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ขายแบบวางสหกรณ์ถึงยี่สิบบาทก็ได้นะ
อืม
มันต้องอย่างเลี้ยงปลาก็ต้องซื้อหัวอาหารอีกหลายอย่างเนาะอันนี้คือซื้อรอบเดียวจบ
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้
ไม่เป็นอย่างนี้ แค่รดน้ำเช้าเย็น
อ
ไอ สิบก้อนร้อย
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบบาท
เก็บเงินปลายทางก็โอเค
สวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อ
มากินด้วยกันจ้ะ
อุ้ยดีว่ะ ถ้า
กินปัง
ถ้า หนึ่งร้อยก้อน
ปังย่าง ปังปิ้ง
พันกว่าคุ้มอยู่เลย
กลุ่มเนาะมึงว่าเอาร้อยห้าสิบก่อน
พรุ่งนี้จะพาทำผม
แค่นี้กับบาทถ้าคนไม่สั่งมันลงไม่ยากคนเลยอะไรนะ
ยายจะทำผมเริ่มจะทำผมทำเล็บ
มันเลี้ยงง่ายหยาสักนู้นแม่หนูก็ให้ไม่ออกไม่ได้เยอะ
เดี๋ยวเย็นนี้จะไปทำเล็บ
อันนี้อะไรผสมเชอรี่หรืออะไร
ทำเล็บเตรียมไว้
เออว่าไอ้ดาวก็เห็นกับบ้านสิบก้อนที่จะเห็นมันคนลำเลียงกับบ้านอย่างนี้เออ
เออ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 เขาใส่ลังลังมาให้เลย
วันนี้จะเข้าไปร้านขายยา
เออมีอย่างนี้แล้วก็สิบสิบ
จะเข้าไปใน
ดี
ดี
ตลาดไปซื้อยา
เนาะดีด้วย
ดีดีดี
หนูก็จะเอาไปวางสหกรณ์มากกับไปขายของให้ถุงยี่สิบบาทก็วางเลย
เออเออ
บ้านนี้เขาเสียหมูมาขายให้มีกล้วยแล้วเอากล้วยมาวางเขาก็ขายให้นะ
ลูกสาวสั่งยามาเยอะเลย
อื
ยังขึ้นไปรับตังค์อย่างเงี้ยเออ
อืม
ไม่บ้านนะบ้านนี้บวม ตอนนั้นหนูบ้านหนูยังบวมเนาะหลังจากที่เขียวไม่กินยังไม่ได้เอาอะไรนะคือให้กินจนไม่มีใครอยากกินแล้วอ่ะเบื่อแล้วน่ะ
อืม
เอาไปวางสามกอถุงละสิบบาทสิบบาท
เห็ดนี่เห็ดไว้ขายเนาะเห็ด
เอฟซี อย่าลืมไปเที่ยวกับยายด้วยเด้อ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอม สวัสดีจ้า
มันเมาแล้วมา
อ่า ชอบ อ่า พอดีเหมือนฝนจะตกอ่ะ ไปกินข้าวมาแล้วเหมือนฝนจะตกนะยายจะเข้าไปในตลาดก่อน เชียงใหม่เหรอคะ เชียงใหม่ยายเพิ่งไปไม่กี่เดือนเองนะคะ ยายไปเที่ยวเชียงใหม่มาแล้ว
เขาจะลง
ไปเที่ยวมาแล้วจากเชียงใหม่แต่ก่อนจะไปบ่อยนะคะ
มันจากบ้านมันมันบอกว่ามันบอกมันคือบอก
ไปแถวม่อนแจ่ม ไปเสมิงไปอะไรเงี้ยไปหมดแล้ว ไปกินตลาดไนท์พลาซ่าอะไรอยู่ในตัวเมืองก็ไปมาหมดแล้ว
โอ้เหมือนมาก
ตลาดโต้รุ่งเขาก็ไปมาหมดแล้ว ตลาดอะไรหน้าหน้ามหาลัยอะไรนั่นน่ะ ก็ไปมาหมดแล้วนะคะ ยายไปไปบ่อยนะเชียงใหม่แต่ก่อน ตลาดที่อยู่หน้ามหาลัยที่ของกินเยอะๆนะยายก็ไปแล้วนะคะ
ไอ้แค่เขายังหอย
เขาเรียกมหาลัยอะไรยายจำไม่ได้แล้ว ตลาดเขาใหญ่มาก
เขาเปิดแค่ว่าตอนตอนนั้นของมันมันหอนแห้งไงแก
สวนดอกไม้ยายก็ไปมาหมดแล้ว
ลมแบบไอ้จุกสุญญากาศอะ มามาติดแบบ
อะไรแมคโครอยู่อยู่ข้างล่างอะไรนะอยู่เออ
เปิดแค่ระบายอากาศ เย็นจักหน่อยนะ แบบเย็นพัดลมเอา
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ของฝา
เพราะว่า
เออนั่นแหละมันหอน
แม่ริมใช่ไหม เออ แม่ริมยายก็ไปแล้ว
เขาก็เลยเขาก็เลยอันเปิดแค่ให้หอมเย็นเนาะ เปิดเย็นมันจะประหยัด
ปางช้างก็ไปเที่ยวมาแล้วนะคะ สวนช้างอยู่ข้างบน ภูเขาก็ไปมาแล้วนะคะ อยู่ร้านกาแฟนั่นน่ะ ยายก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็อะไรเสมิงก็ไปแล้ว เป็นร้านกาแฟหรูๆสูงๆนั่นก็ไปมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เชียงใหม่ยายไปหลายที่มากเลย เพราะว่ายายไปบ่อย แต่ก่อนน่ะ ตอนยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์น่ะ ยายจะไปบ่อย เดือนปีหนึ่งจะไปประมาณสองสามครั้ง เออ สามครั้ง ไปก็เป็นอยู่เป็นอาทิตย์
แต่ตอนตอนนั้นมันแบบตอนที่ว่า เราไป เขาว่า เพราะว่าพี่น้องเขาคิด เอาตรงนี้ก็เลย เอาหรือเปล่าวะออกมา
เดือนหน้ายายจะไปเที่ยวประเทศจีนแล้วจ้า
เออ
เดือนหน้าจะไปประเทศจีนจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ หนูฝนจะตกแล้วบ้านหนูไปสูบยาอยู่
ซุมื้อนี้
ยายจะไปร้านขายยา
เฟซบุ๊กอะแม่ที่ขี่รถไฟขึ้นมา
จะไปร้านขายยาแล้วก็จะไปซื้อ เอ่อ ของกินด้วยนะคะ เข้าบ้านนะ
ตอนนั้นที่เขาถามว่าตอนนั้นมันบอกที่เขากลับไปอยู่สาขา นั้น
อืม สวัสดี อ้าว ศูนย์ กำลังจะพูดอ้าปาก ศูนย์คนเบิง เป็นตาอยากหัวเนาะ
คือเสียค่านี้บ่เป็นคนจ้า
กำลังจะอ้าปากพูด บอกอยู่ผู้เดียวก็เป็นนะวันนี้
คือที่นี่ก็คือตั้ง คือที่เราไปแบบนี้ค่ะ
บอกผู้เดียวก็เป็นวันนี้
แต่ว่ารอดแล้วรอดแล้วค่ะไปได้รอดแล้วแต่ว่าการที่
คุณเอมขอบคุณนะคะ ศูนย์คนเบิงแล้วพี่น้อง
แต่ว่า
อืม ไม่เป็นหยังดอก
ที่ตลอดไป
เดี๋ยวยายก็จะได้ ไปนี่แล้ว ยายจะไปตลาด มานั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งยายก็จะเข้าตลาดแล้ว
มันมีนะคะ ทำให้
อืม
ทำให้ก็ติดต่อทางแบบ
พอเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆ กินข้าวมาอิ่มๆ
ไปกินเขา
ก็เลยว่าจะเดี๋ยวจะไปตลาด ก่อน จะไปจ่ายค่าไฟด้วย อืม จะไปจ่ายค่าไฟอีก ค่าไฟก็แพงแพงแล้วพี่น้องเอ้ย
ออกมาคือเก่า
ค่าไฟแพงมาก
แล้วมันมีแบบนี้แบบเราคิดพวกลูกหน้าพวกนี้คือเราบ่สำเร็จก็ออกมาอยู่ แต่ว่า ออกมาบ่มี มันเป็น
สวัสดีสองคนเด้อพี่น้องเลย
เรา
ช่องไลน์กำลังอนาถาคนเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ค่ะ
มันบ่รู้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวจังหน่อยก็สิลงไลฟ์แล้ว ยายจะเป็นคนแบบ ถ้าไม่มีคนดูยายก็จะรีบลงเลยนะคะ เอฟ ซี จะไม่เหมือนคนอื่นค่ะ จะบ่เหมือนคนอื่น ถ้าไม่มีคนดูยายลงเลย
รอเราสิลงไป
ไม่ต้องมาสูนคนดูให้ยายดูหรอก ศูนย์คนเบิ่งนี่ด้วย ผมสามือเศร้าเองโอ้
ไปเอาเพราะว่าไฟ
ลืมข่าวไปว่าสระผมมายังบ่ทันแห้ง
ไฟ
ลืมข้าวไป ผมยังไม่แห้งเลยยายไปมัดไว้
ไฟ
ที่มัดนะมัดไว้อะไรรู้ไหมมัดแต่งหน้าแล้วยายลืมแกะออก
ไม่บอกว่า
เพราะว่ายายสระผมเมื่อเช้า
มาไม่บอก
มัดแต่งหน้าแล้วก็เลยลืมแกะออกให้มันแห้งโอ้หัวเลยเปียกอยู่เลยหนึ่ง
ว่าไฟ ไฟ
เปียกอยู่เลยป้าดลืมข้าวไป มัดมัดแต่งหน้าไง
เวลาถามเขา
ก็เลยลืม
เดี๋ยวเขา
สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ
ใช่
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
ว่า
อยู่กับสมร
มัน จ้า
ยังไม่ได้ไปตลาดเลยฝนตกว่ะ
ยังไงแล้วคนที่กัน
โอ้ยฝนตกฝนตก ยายอุตส่าห์จะไปตลาดฝนตก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เขาบอกว่า
ศูนย์คนดูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า
แล้วก็ไม่คือเขาเอา
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้า
เก็บไฟของเพื่อนคือ เดี๋ยว
อยู่กับสมรชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับยาย มากินน้ำกันเด้อ
จริงเขาคนอยู่เมือง
เข้ามาแล้วก็ไปอลอด
ซื้อยาซื้อของเพื่อนคนอยู่เมืองซื้อ
เข้ามาแล้วก็ไปหมดแล้ว
แต่เขาซื้อไปไหนซื้อเพื่อไปซื้อเงินเขาซื้อเอาเงินเขาซื้อ แต่ว่า คือหมายถึงเอา อ่า
ดอกกุหลาบสวยมาก
เอาเงินเขาซื้อ มีคน เขาสิโอนให้ เขาก็เอาเงินไปซื้อ เขา เขาออกเงินเขาว่า มันก็เลยว่า เล่า ซื้อเงินซื้อผลไม้ซื้อ เงิน เงินมา ซื้อของ ใส่เงินไปใส่ใส่ บ่ได้ใช้เงินปานใด
สวัสดีค่ะ สวัสดี
บ่ต้องการ
นะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงนะคะ อยู่กับสมรนะคะ
บ่ได้
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ
คือ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
บ่ได้ขาย ได้ มีเสียงเอาเงินจากไป เขาไปซื้อ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับยายนะคะ
คุณหมอ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เขาเอาแฟนมา แล้วแฟนมาเอาก่อนนึงก็สอบซื้อเรื่องของ
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์
นี่ก็บอกไปบอกว่าให้เรา
<laughs>
เรื่องนี้ไม่แฟนแบบว่าขึ้นชื่อร้านเลย
อืมไปตายอยากหัว
คือแบบ ตอนที่มันเที่ยว
ศูนย์คนเบิ่ง
เขาตำรวจ
ไปก่อนเด้อ
มีว่า
ไปแล้วก็ บ่มีคนเบิ่งก็บ๊ายบาย เพราะว่ามาศูนย์คนเบิ่งนี่จักสิเบิ่งอิหยัง ไล่เบิ่งเจ้าของบ่โอ๊ยอนาถาแท้ บ่มีเบิ่งก็บ่เป็นหยังดอก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็ได้
เอ็นบอกเป็นแฟนเราก็จะเป็นแบบ
โอ้
เรา
เพิ่ง
ตอนตอนเรา
เพิ่งรู้นะนี่ว่า
เราแบบว่า
ไลฟ์มาไม่มีคนดูศูนย์คนดู
เขาก็อยาก เราพูดกับเพื่อนนะเขาที่สอง มีคนหนึ่งคนเดียว
อืม
อะไรเพื่อนหมออะไรเขาเราเรียนเรียน อยู่